ครับครับสวัสดีครับโค้ชหานพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับผม
ครับก็ เป็นเกมที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นเกมเยือนนะครับในสถานการณ์ วันนี้มันไม่มีอะไรง่ายนะครับ ก็ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนที่เขาสู้นะครับแล้วก็สามารถเก็บ3แต้มไปได้นะครับในเกมในวันที่รูปเกมอาจจะไม่ดีนะแต่เราสามารถเก็บ3แต้มได้ มันก็ถือว่าเราได้ตามเป้านะครับทุกคนเหนื่อยนะ ผมรู้ว่ามันมาเยือนไม่ใช่ง่าย ถึงแม้ตัวผู้เล่นเขาจะน้อยกว่านะแต่ในบ้านเขามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดันอยู่แล้วครับถือว่าทุกคนก็ทำหน้าที่เต็มที่นะครับก็ ขอมอบ3แต้มนี้ให้กับแฟนบอลนะครับที่ตามมาเชียร์ที่นี่ด้วยแล้วก็เชียร์อยู่ที่บ้านนะต้องขอขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจเราที่นี่ครับเดินทางไกลด้วยก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ
พูดถึงเกมหน้าหน่อยครับผม
ครับก็ เหมือนเดิมครับเราเล่นในบ้านเป้าหมายเราก็ต้อง3แต้มนะครับแล้วเราต้องกลับไปแก้ไข ข้อบกพร่องในเกมที่ยังเราต้องแก้ไขนะครับแล้วผมคิดว่า ต้องเช็คเรื่องของการบาดเจ็บของผู้เล่นด้วยนะครับนั้นเราก็พยายามจะใช้ผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเราก็เหมาะสมกับแท็กติกที่สุดนะครับก็คิดว่า ในบ้านเราต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับก็ฝากแฟนบอลให้กำลังใจและมาเชียร์กันเยอะนะครับในบ้านนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับขอบคุณครับ